วัสดีครับพี่น้องมื้อนี้จะพาไปหาพยาบาลฟินแลนด์ นำเงินละนำเงินละ บอสครับอันว่าสิขอเงินไปขอเซเว่นนะครับบ่มีเงินไปกินข้าว
อหย่าง
ว่าสิขอเงินไปขอเซเว่นครับบ่มีเงินกินข้าวแล้ว
ใส่เท้าเยอะว่ะ
บ่มีเลยครับ
เขาไปหยัง
จะไปเซเว่นบ่มีเงินกินข้าวครับ
เอา
ห้องพ่อเลยครับ เอาสิถามเบิกเงินหน่อยดิครับบอสเงิน
เท่าไหร่
300,000ครับ
ผมให้ยัง300,000
ผมไปใส่หนี้ครับ ถูก
บอกแล้วว่าจากงานบวชจะไหนยังไงตัว มันจะเป็นหนี้เป็นสิน
เอา สรุปมันนั่นอยู่ได้บ่ครับมันเจ็บไปยืมบ่ครับไปกู้บ่
แล้วมีคอแม่อยู่
ว่าไงครับ
สมัยหอมแก้มกันก่อน โอ้ โอ้
เอา
สู ไปยืนลูกยาน
เอาเงินที่ใส่มานี่เอาคืออันนี้ข่อยพี่น้อง เอา เดี๋ยวเราสิซื้อดอกพี่น้องบอกเพื่อไว้ห้าหน้าคนบ่มีดีสิได้ยืมกันเด้
จุดตรงนี้ด้วย
อุ้ยบอกขี่สิดา
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสวัสดีจ้าสาวบึงกาฬมาแล้วจ้าสาวบึงกาฬมาแล้ว สาวบึงกาฬเอาคลิปครูชินจังกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมาให้เบิ่งมาให้เบิ่ง แม่นผู้ใดเขินคือสาวบึงกาฬบ่จ้าสาวบึงกาฬคือมาเขินแท้ อย่าไปดราม่าเด้อจ้าคลิปเพิ่นอาจจะหยอกกันเล่นกันเนาะเพิ่นเป็นคลิปหยอกกันเล่นกันเป็นคอนเทนต์ แต่ว่าสาวบึงกาฬคือจิ้นอีหลีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขินบ่พี่น้อง พี่น้องว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขินบ่จ้า เบิ่งหน้าผู้ใหญ่บ้านฟินขนาดโอ้ยไอทิศชินจังข่อยล่าสึกออกมาคือเป็นทรงนี้เนาะบัดนี้เนาะเนาะเนาะ แต่ว่าใดๆกะ ตาฮักคือเก่าจ้ะสาวบึงกาฬเบิ่งแล้วก็ตาฮักกะจิ้นนำเพิ่นเนาะจ้ะ มันก็เป็นคอนเทนต์ที่ตาฮักตาฮักเนาะแต่ว่า สาวบึงกาฬก็เขินอีหลีเด้อจ้าแม่นผู้ใดเขินคือสาวบึงกาฬบ่จ้า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เขินเด้สาวบึงกาฬว่า เพิ่นแล่นดากตุ้งนุ่งตุ้งนุ่งเข้าเซเว่นพู้นเพิ่นเขินไอ้ทิศ <laughs> เพิ่นเขินไอ้ทิศชินจังไอ้ทิศชินจังก็จักมาเล่นคอนเทนต์อีหยังกับพ่อผู้ใหญ่บ้าน พ่อผู้ใหญ่บ้านก็เลยไปบ่เป็นเขินหน้าดำหน้าแดงไป ไอ้ทิศสึกออกมาใหม่ไอ้ทิศคือเป็นทรงนี้น้อ อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเพิ่นเป็นคอนเทนต์ซื่อๆให้เบิ่งเป็นสีสันตาฮัก มีหลากหลายสีสันมีหลากหลายคอนเทนต์ก็เฮ็ดให้ FC บ่เบื่อเนาะจ้ะเบิ่งคลิปก็ได้เบิ่งไปได้หลายๆคลิปเบิ่งไปได้ตลอด มีความหลากหลายบ่ซ้ำซากจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวบึงกาฬก็มาให้เบิ่งส่ำนี้จ้ะขอลาไปก่อนจ้า